เรื่องมีอยู่ว่าทันใดนั้น มือของเด็กหญิงก็ทูแรนลุกเป็นไฟ ด้วยความตื่นตระหนก เธอรีบราดน้ำและดับไฟได้อย่างรวดเร็ว แต่เพื่อนของเธอกลับกลัวอย่างมาก เด็กหญิงยิ้มและพูดว่า เฮ้ บ้าไปแล้วหรอ นี่มันแค่มือปลอมนะ แล้วทันใดนั้น เลือดก็ทูแรนไหลออกจากจมูกของเด็กหญิง และเธอเริ่มหายใจลำบาก เมื่อเห็นเช่นนี้ ความตื่นตระหนกของเพื่อนก็ทวีคูณขึ้น แต่แล้วเด็กหญิงก็หัวเราะอีกครั้งและพูดว่า เฮ้ นี่มันแค่น้ำมะเขือเทศเอง ฉันแค่ล้อเล่นเท่านั้นแหละ ในขณะนั้นเอง ร่างกายของเด็กหญิงก็เริ่มสั่นแปลกๆ และมีฟองออกมาจากปากของเธอ ครั้งนี้เพื่อนของเธอตกใจมากจนกลัวจนฉี่ราดในกางเกง เมื่อเห็นเช่นนี้ เด็กหญิงก็หัวเราะเสียงดังและพูดว่า เฮ้ ล้อเล่นอีกแล้ววะนะ แล้วเธอก็เดินเข้าห้องของตัวเอง ทันใดนั้น ทีวีในห้องก็ทูแรนเปิดขึ้นเอง และมีน้ำไหลออกมาจากมัน เมื่อเห็นเช่นนี้ เด็กหญิงก็กลัวมาก เพราะผีจากภายในทีวีได้ออกมาข้างนอกแล้ว ตอนนี้เด็กหญิงกลัวจริงๆ และเธอขอความช่วยเหลือจากเพื่อน เพื่อนพูดว่า คราวนี้ฉันไม่ตกหลุมพรางเธออีกแล้ว ในระหว่างนั้น ผีก็ดึงน้ำออกมาจากหูและทำให้พื้นห้องเปียก เมื่อเป็นเช่นนี้ เด็กหญิงก็โกรธและจับผีนั้นมาทุบตีอย่างรุนแรง